หมาหมาฮูฮูจะแปลว่ามามาเสือเสือหรือเปล่านะ สวัสดีค่ะเชี่ยหญิงเหล่าซือนะคะ วันนี้เรามาดูคำว่าหมาหมาฮูฮูกันดีกว่าค่ะ จริงๆแล้วคำนี้นะคะ ไม่ได้แปลว่ามามาเสือเสือนะคะคำนี้ในภาษาไทยเราจะแปลว่า งูงูปลาปลาทำอะไรถูถูไถไถไม่ดีแต่ก็ไม่แย่อ่าเหมือนกับคำภาษาจีนว่า不好不坏凑合นะคะ เรามาดูประโยคกันค่ะ 我汉语说的马马虎虎，中国人一听就知道是老外。ฉันพูดภาษาจีนได้งูงูปลาปลาพอคนจีนฟังก็รู้แล้วค่ะว่าเป็นคนต่างชาติ 我菜做的马马虎虎，凑合着能吃。ฉันทำกับข้าวพอถูถ่ายได้ พอกินได้แหละ นอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีอีกความหมายหนึ่งนะคะ แปลว่าไม่ตั้งใจทำอะไรลวกๆสะเพร่าเรามาดูประโยคกันนะคะ 我们不能马马虎虎，要认真工作。พวกเราอย่าทำอะไรเล่นๆ ต้องตั้งใจทำงานสิ 你工作这样马马虎虎，肯定会出问题的。คนทำงานลวกๆแบบนี้ ต้องเกิดปัญหาแน่นอนเลย ข้อนี้นะคะ เราสามารถใช้คำว่าหมาฮูมาแทนได้ด้วยนะคะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะมีความรู้อะไรดีๆมาสอนอีกนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย